อ้าวอ้าว อ้าวแล้วไง ก็ สวัสดีครับ พบกับผม nekoshi กับ ilil Channel TV ใน part นี้ part ที่ 18 ของ Need for Speed the Run เย่ มาเลย เบยเต็มไปหมด นี้เพิ่งเจอคนเบยใส่หน้ามา <laughs> ไม่ใช่ดิ ก็เขาก็เบยกัน อะไรเนี้ย เอ็ดดี้คูคครับ ช่างหน้าตาคล้ายเรานัก เป็นพี่น้องที่ไม่พบเจอมา นานๆได้ปะเนี่ย ใช่แน่เลย ก็มา เราคือแจ็ครู้ครับกับคันนี้มันชื่อรถอะไรวะ อ๋อ ปอร์เช่ ไปชอบปอร์เช่นี่ไงครับ มองอะไรวะ ตาไม่นิ่งเลย
Final leg.
นะ สุดท้ายแล้วเหรอ
Bring it home, Jack. I'll see you in Manhattan.
ไอ้ยะ เราอยู่แมนฮัตตัน ขอให้เอาตังค์กลับไปด้วย นะ ผมจะพยายามที่สุดครับ แซมครับ แซมฟิชเชอร์แบบ เอ้ยจะ พยายามดีที่สุดตั้งแต่แรกเลย อันดับที่10ครับ หน้าผมอันดับที่10ทางยากมาก เชี่ย แล้วไงเล่า อ๋อ นี่มีคู่แข่งคนเดียวครับ คู่แข่งนี้ เขามีชื่อว่า มิสเตอร์บีนครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันชื่ออะไรนะ เอ็ดดี้คุก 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 รถมันทั้งแรงครับ แล้วก็ มันทั้งเหมาะกับสนาม เหมาะหรอวะ ไม่รู้นะ ไปละ ก็ผมว่าไม่เท่าไหร่ <laughs> ดิฟได้โหดร้ายครับ แต่ไม่เป็นไร ผมมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เอ้ย ไอ้รถคุกครับ เอ็ดดี้คุก ไม่น่าทำอะไรตรงเนี้ย นี่มันดึกดึกดื่น ดึกดื่นแล้วนะ มีรถให้เบรกครับ ผมต้องใช้รถให้เบรก รถเบรกมาอยู่ครับ แล้วก็ ไม่ทางโค้งนี้เยอะขนาดนี้ผมอาจต้องเริ่มใหม่เนี่ย ไม่เอา ไม่เริ่มใหม่ อะไรวะ เบรกแล้ว โอ้ ว้าว ออกตัวแรงครับ โอ้ย ปอร์เช่ผมมีแต่รอยดำ ถึงแล้ว ถึงมาแล้ว ถึงมาแล้ว มาแล้ว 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 โค้งนี้ครับ โค้งตัดสิน โค้งตัดสิน มันเบรก ผมก็เบรกครับ ผมก็คลีนพาร์ทไป แล้วก็เบียดมาได้ เย้ ไงล่ะ อีกเอ็ดดี้คุก ไอเอ็ดดี้คุก เบรก ไปนับ นำกะห่างแล้ว1วิ ยังอีกหนึ่ง โอ้ดิฟยังกับอากินะรูทอากินะเมลเทนไปแล้วครับ ขออากินะเป็น บ้านเกิดผมครับ <laughs> ไม่ใช่ฟูจิวาระแห่งนี้นะ แต่ดิฟขนาดนี้ไม่ต้องสงสัยครับมาจากที่เดียวกันแน่นอน ญาติพี่น้องที่หายไปไม่มานาน ไม่สนครับ อันนี้ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะ ดิฟตกเอ้า อะไรวะ ทีนี้ก็ได้ อ่ะ ให้กูตกอีกไหม <laughs> ไม่ครับผมรอดอยู่แล้วอะไรวะเนี่ย มาเลยนำห่าง4 วิกว่าเอ้า เช็ดโอ้ โห ไม่ยอม ไม่ยอมครับต้องดิฟไอ้รถนี้ให้ตกครับ อะไรเนี่ย สนามนี้ผมขับช้าๆว้ายเชี่ยเกือบชนอะไรครับผ่านแล้วครับ อะไรอะกากแข่ง เสีย มาถึงครับ เป็นอันดับที่10ครับ เย็ด มาเลยไปชอบปอร์เช่ผมพร้อมอยู่แล้ว ตอนนี้รายงานสถานการณ์ครับ อยู่อันดับที่10นะของเดลัน ก็ถึงอันดับที่1แล้ว ชนะเอ็ดดี้คูครับรถกับรถกากๆของมัน ไม่รู้กากเปล่าไม่เห็นมันขับเร็วแล้วทีมีทางดิฟ ทางโค้งเยอะแยะเลย ก็ ในสถานที่ต่อไปนี้ ที่ชื่อว่า Interstate 78 Express New Jersey Approach อะไรวะเข้าใกล้นิวเจอร์ซีย์นะครับ ใกล้ถึงนิวยอร์กแล้ว นิวยอร์กนิวยอร์ก ไปรับเงินครับแล้วก็นำเงินกลับครับ ภารกิจง่ายเนาะ ไม่เหมือนกับไปซื้อเป๊ปซี่อะไรไม่รู้ ภารกิจนั้นยิ่งง่ายกว่าเก่าอีกไปซื้อเป๊ปซี่กระป๋องเดียว ก็นะมาเลยได้3ตำแหน่งครับต้องได้ให้ได้3ตำแหน่งนะ ไปเลยเต็มเหนียวครับขับ แม็กอยู่แล้ว259แล้ว รถสวยกันทั้งนั้นเลย ไปแล้ว ดีครับ ข้างหน้ามีทางโค้งเสร็จผมครับ โอ้โห วิ่งเกือบ โอ้โหเกือบครับเกือบ รอดมาได้ อะไรวะ อีโหรถสวยมาก รถสวยนะคุณ รถสวยนะคุณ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 3ตำแหน่งใช่ไหมครับ3ตำแหน่งนะ อย่ามากกว่านั้นนะ นี่สวยมากมา ปี๊บ เนี่ยมิดครับเนี่ยมิด นะครับผมขับเฉยๆครับแบบไม่กด อะไรผมก็จะนำมันตายห่าแล้วเนี่ย ทางขวาครับทางขวาเลี้ยวขวา ดิฟเต็มแรงดิฟจนหมดดิฟจนหมดเอ้ยไม่ใช่พูดผิดในตัดกดแรกกดไม่หยุดเลย ใช้ให้หมดครับทางตรงอย่างนี้ แล้วก็เบรกนิดนึงเบรกนิดนึงโอ้โห อย่างสวยอะ โอ้ โห ห่าง 0.3 วิแล้วนะครับ ดูสิละแต่ผมมาเร็วมาก อันนะโค้งครับโค้งโค้งกว้างๆหนึ่งโค้ง โค้งกว้างๆหนึ่งโค้ง ไปกับโค้งกว้างๆหนึ่งโค้งครับโอ้ได้แล้วก็ชิดชิดเหรอชิดเหรอมึง ชิดเหรอมึงตกถนนไปเฮีย <laughs> แต่ผมครับ เราไม่ได้โกงนะมันมาชนหัวผมเอง ผมก็ขับสบายๆเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรเลยเอ้า ตัดถนนอีก ตามมาครับอยากตามตามมา เส้นชัยครับชนเข้าครับ อีด ไอ้ยะ ทำไมมันง่ายอย่างงี้วะ ง่ายหรือว่ามัน ง่ายเหมือนมันอ่อนวะเอาเถอะ ก็นะ ไปด้วยความเร็วอย่างนี้ต้องเอาอีกสักด่านครับ ใน stage ที่เท่าไหร่วะ Perfect Run โอ้โห ไม่ Perfect ได้ไง อะไรเนี่ย มา ไม่ต้องรีรอครับประตูจะเปิดแล้ว <laughs> ประตูไปช่อเราประตูใกล้จะเปิดแล้ว มาถึงครับในด่านที่3ของ stage ที่10ครับ ด่านต่อไปไปถึงนิวเจอร์ซีย์แล้ว นะ ถึงที่นิวเจอร์ซีย์แล้ว เฮ้ยกับอันดับที่7ครับจากอันดับที่10แซงมา3อันดับ วันนี้เป็นไรวะทำไมพูดสั่นๆแล้วก็ พูดเร็วๆด้วยอ๋อแล้วเถอะจะจบแล้ว เสียงดังด้วย นะครับ ตอนนี้เวลาที่นี่เป็นเวลาตี 5ครับเช้า เช้าเลย โค้งนี้มัน
We're so close, Jack. You can do this.
อุ้ย ดิฟครับ โค้งอย่างนี้ผมต้องดิฟสวยๆ แซง แซง แซง3อันดับเท่านั้นครับ อุ้ยมิ่ง รถสวย ก็นึกว่าฟอร์มูล่าวัน นึกว่าฟอร์มูล่าวัน จะในตัดไปแล้ว แล้วผมก็7 6 5 4 3 2ว้า ผ่านครับชนะมันละไอ้คันนี้ เหลืออีก2คัน ผมขับทางนั้นผมขับทางนี้ครับ ติดสินะคุณ ติดสินะครับ ขับสวนเลนอะโอ้ยเฮียขับไปได้ไงวะ ส่วนครับผมจะขับสวนเอา มีทางลัดด้วยหรอไม่ใช่ไม่ใช่ แค่ทางคู่ขนานครับ วิ่งมาหาผมเป้าผมจะขับสวนเลนอะ ทางมันมองใกล้ๆอยู่นะเลี้ยวไม่ทันนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเอามีทางลัดเสร็จผม มาเลย เอา10 9 8 6 5 โอ้ 4 3อะไรอะเมื่อกี้ผมเลี้ยวพลาดนิดเดียวเองอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แกขอโทษขอโทษ มันขับคนละเลนกับผมแล้ว เอาใหม่ครับเมื่อกี้จากผิดพลาด หลายอย่างนะ ทางนี้แล้วทางนี้ สวนมาอย่างนี้ สวนมาอย่างนี้ผมต้องขับทางนี้สิ อย่างนี้แหละปล่อยมือขับรถ ทางเลี้ยวครับผมต้อง เบรกนิดนึง แล้วก็เข้าทางลัดไปครับเสร็จผมครับ ทาง3วิอย่างนี้ ก็เหลือเด้อ เลี้ยวสวยๆไปหนึ่งทีแล้วก็ดิฟครับไม่ใช่ดิฟละพูดผิด แล้วก็ใช้ไอ้ ในตัดในการเหวี่ยงครับเหวี่ยงไปแล้ว ยากไป มาโค้งนี้อันตรายมากครับ คู่แข่งครับ คู่แข่งครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายอันดับที่4ครับผมจะแซงมัน ผมจะแซงมันแน่นอน แซงครับ แซงครับ ขึ้นครับ อ้าว เย้ บินอย่างสวยเลยเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ กะแล้วอีกแค่คันเดียวครับผมจะ แซงมันละแค่คันเดียวคันนี้เท่านั้นครับ มีแต่เธอนะ มีแต่เธอเท่านั้นครับ ไม่จากไปไหนครับไม่จากไปไหนเลย ไม่ขึ้นแล้วไอ้ทางนั้น ยากอะ ได้ครับอย่าคิดว่าคุณหลบได้คนเดียวครับผมครับ โอ้ ไงเนี่ย ไม่ยากไม่ยากครับ ไอ้มัน ภาพมันคุ้นๆมันลงเก็บขยะที่ผมออกมาตอนแรกก็ น่าไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมขับตามทางดีกว่า ไม่ค่อยรู้ทาง เพราะว่ายังนำอยู่ครับ เอาออกนอกเส้นทาง โธ่ อย่าบอกว่าเริ่มใหม่ โอ้วะ โอ้วะ โอ้ยกระตุกด้วยไม่ยอมมาเนี่ย ไม่ยอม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  ต้องเอาคืนครับ เมื่อกี้ไอ้กองขยะก็เงี้ยว กองขยะเงี้ยวอุ้ยเกือบชนเสา ขึ้นครับ ไปแล้วครับ สวนหนึ่งคันครับแล้วก็ ผ่านไปอย่างง่ายได้ไม่ใช่ครับตามมาแล้ว ให้เขาไปนำก่อนก็ได้อะตรงนี้ ยากอ่ะ โอ้ยกระตุก อ้าว เชด ว่าแล้ว มันกระตุกครับขอโทษ มา ใส่ใช้สมาธิมากเกินไปหน่อยละ เซ็งอ่ะ เซ็งอ่ะ ไปแล้วครับ คุณจะเร็วมากนักใช่ไหม คุณเร็วใช่ป่ะ รถคุณเร็วใช่เปล่า รถคุณเร็วใช่เปล่าชนครับ อย่าปล่อยให้โซ อย่านะ ไม่นะครับผมไม่อยากหลุดโค้งนี้ครับ ผมต้องเบรกตาม ก็ดิฟครับแล้วอันเนตัสครับ มา ตัดสินครับ ช้าๆ ก็ตามมันไปครับ อ้าวคนละทางกันเลย แค่ออกจากที่นี่ได้เท่านั้น แค่ออกจากที่นี่ได้เท่านั้น แต่ว่า ปรากฏว่า6 5 4 3ผมนำ1ผมนำ เย็ด แล้วเข้าเส้นชัยครับโอ้ย เย็ด ผ่านแล้วอะไรนี้อ่ะ โอ้กว่าจะผ่าน มา แม่ ก็ยังไงก็จบ part นี้ก่อนแล้วกัน กับรายการอันดับครับกับ Additional TV ครับ ตอนนี้รันแจ็คลูครับ นักแข่งม้ามืดไฟแรง อยู่ที่อันดับที่4แล้วครับ จากอันดับที่ อะไรวะ เอาเถอะจบแล้วกันครับ สวัสดีครับ